เลยลูก
คุณป้าวิ่งตั้งแต่หลังงานจนหน้างานเลยค่ะ
หลังบ้านก็กว้างเหลือเกินลูกขึ้นลงขึ้นลง
โอ้โหเว้ย
ไอ้ยาวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงไม่ช่วยงานเขาล่ะ
ทำอะไร ไอ้หนูยาวทำอะไรลูก
ก็อันอันนี้รถเตรียมส่งคนเจ็บครับ
ไร้สาระ
มึงจะมาทำไม
ฮะ
แล้วมึงจะไปขายไอติมที่ไหนนะ
ไอติมที่ไหนเลยฮะ
อะไรน่ะ
หายงานที่แล้วตะกรุดฝาบาทเอาไม่อยู่
เออและเนี่ย
ตะกรุดฝาโบสถ์
คุณพระ
และเนี่ยมาทำอะไร
ฮะ
อันนี้มาทำอะไร
ไอจิ๊บหายวางเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หลวงพ่อกลวย
เออมึงคิดได้เนอะ เออใช้ได้ใช้ได้นะ
มึงนี่ไปใหญ่แล้วเลอะเทอะแล้วมึงเนี่ย ไป
ล็อกไว้เลยนะอืมดีมาก
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวงานอื่นไม่มีทำไง
ไม่รู้ว่างานหน้าเขาจะมีวางไว้หรือเปล่าแม่
ไปเลยจัดที่จัดทางสั้นไปจัด
ไป
ตั้งพิธีให้เรียบร้อยเออเออไปเลยแขกเลยโอ้ยเนี่ยนะคะอูขอบคุณอีกครั้งนะคะนี่งานนี้งานสุดท้ายแล้วค่ะแต่งลูกชายขอบคุณนะคะ
จะไม่มาก็ไม่ได้ไลน์ตามกูตั้งแต่ตีห้า
คุณหญิงมาเรีย แหม งานนี้ฉันเนี่ยขาดคุณหญิงไม่ได้เลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย ซ้อมท่าเต้นเหรอคะคุณหญิง
ไม่ใช่ค่ะหลบซ้อมหลบ
แหม ชุดคอลเลกชันใหม่สวยมากค่ะให้เกียรติเลย
งานนี้เปลี่ยนคอลเลกชันให้เลยค่ะ
ค่ะคุณหญิง
แต่ทานโทษนะคะ
ค่ะ
งานนี้ขออนุญาตไม่ช่วยซองนะคะ เพราะว่าอีฉันเอาเงินไปส่งประกันหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะมาก็ดีใจแล้ว
นะคะ
เชิญด้านนู้นค่ะโต๊ะเดิมเลยค่ะคุณหญิง
ปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัยค่ะ คุณแม่โต๊ะข้างหน้าเขายังไม่กลัวเลย
พลุงพลังไปหมดเลยยาว
ใช่ไหมคะ
อะไรนักหนาวะเนี่ย
เออ
ทุกคนมัน
ขอบใจนะขอบใจนะ
งานนี้หลวงพ่อกลวยเป็นประธานด้วย
สวัสดีครับคุณหญิง
มึงไปตั้งทำไม
อ้าวภาษาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณคุณพี่สัจจาไม่มาหรือไงเนี่ย
มามาครับเมื่อกี้ก็เดินมาด้วยกัน
ถ้าไม่มาฉันเสียใจแย่เลยนะงานสำคัญแต่งลูกชายเลยนะ
มา จะไม่มาได้ยังไงล่ะมาครับพี่สัจจา
พี่สัจจา
แกทำอะไรเนี่ยชักช้าจังวะ
เอาเร็วสิ โอ้ อะไรของแกวะ อัญเชิญพระกลวยลง
มึงจะเรียกอะไรกูนักหนา
เออ
มึงก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้กูไปไหนมาไหน มันเดินลำบาก แล้วข้อสำคัญกูไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยด้วย พูดถึงไอ้ใสในใส แหมมีงานอะไรก็เชิญแต่กูเชิญแต่กู กูต้องตัดความเป็นเพื่อนกับมึงนั่นแหละ เออแล้วงานเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วพี่เข้าไปข้างในเลย
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหญิง
แหมถ้าคุณพี่ไม่มาเสียใจแย่เลย
ไม่มาได้ยังไงล่ะงานแต่งหลานชายทั้งทีวันนี้พี่มีวัตถุมงคลมาฝากหลานด้วย
ค่ะ อุ้ย แหม มีวัตถุมงคลมาด้วย
แต่ว่า พี่ขออนุญาตถือไว้เป็นสิริมงคลกับตัวเองก่อนแล้วกัน
อ๋อได้ค่ะวัดช้างให้เลย
อืม
ค่ะคุณพี่
เออคุณหญิงมีที่สะดวกสะดวกนั่งบ้างไหมนะ
วี ไอ พี ด้านซ้ายเลยค่ะ
เออพี่ไปข้างนู้นดีกว่า
ค่ะคุณพี่
อะไรของเขาวะ
คุณหญิง
ค่ะ
ไปทางนู้นดีกว่า
ตามสะดวกค่ะ
เดี๋ยวแกเป็นอะไรของแกเนี่ย
เออ
อืม
เป็นอะไร
อืมไม่ได้เป็นไร
แล้วเดินไปเดินมาทำไมอ่ะ
เหนื่อยๆมันเหนื่อยๆ
ฮะ มันเหนื่อย หน้าตาแกลอกแหลกแกแกเป็นอะไรของแกวะ
หน้ากูหรือหน้ามึง
ฮะ
อืม
อืม แกอย่าบอกนะอีตัวเก่า
อืมตัวเก่าก็มีตัวใหม่ก็มา
มาสองตัวเลยเหรอ
เออ
อืมแกมาข้าก็ไม่ต้องกลัวนี่ถ้าเป็นผีเด็กจะเตะให้กิ้งเป็นผีผู้หญิงจับปั้มทำเมียแม่งเลย ไหน
อืม
อืมให้ตายเถอะ
โอ้
มันยังอยู่ไหม
อยู่
ฮะ
อยู่
มันยังอยู่อีกเหรอ หมั่นไส้ว่ะ
อืม
มันไปยัง ไม่เป็นไรคุณหญิงครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มพิธีเลยครับเดี๋ยวจะเสียเลิกเสียยาม
กูว่า มันเริ่มเกลียดมึงแล้วแหละ
ใครจะมาเกลียดข้าวอ่ะ
เออคุณหญิงขา
ค่ะคุณพี่
พี่ว่างานนี้ต้องมีคนตาย
ฮะ
ฮะ
พูดอะไรคะคุณพี่นี่
อย่าจัดเลย
นี่ขอบใจนะอุตส่าห์จุดประทัดเปิดงานให้นะอ่ะเริ่มพิธีมงคลได้
ครับผม
อ้าว
จ้า
เจ้าบ่าว
มโหรี
ฮะ
ห้อยหลวงพ่อกวยวะ
เฮ้ย มึงอัญเชิญลงก่อนได้ไหมเนี่ย
บาปกรรมนะ
ยาวไปแกะหอยลูก เชิญก่อนเร็วๆอ่ะ
นี่ตะกรุดจะทับตายแล้วมั้ง เวร พ่อขอให้ ลูกพ่อ แคล้วคลาด
ครับ
ต่ออันตรายทั้งปวง
ครับ
แล้วมีความสุขกับความรักครั้งนี้นะลูก
ครับ
ลูกเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย พ่อมึงตายแน่
คุณพี่ พูดอะไรเนี่ยคะ วันสำคัญของลูก
รู้พลังเลยมึงนะ
มีความสุขมากๆนะลูกผู้ใหญ่แม่ฝากน้องด้วยนะลูกนะ แพรวพี่ใหญ่เขารับปากกับแม่แล้วว่าจะดูแลแพรวให้ดีที่สุดมีความสุขมากๆนะลูกนะ
ขอบคุณนะครับคุณแม่
อ่ะไอ้หนูไปไปนี่มา
ตาเล็กมาเหรอ
มาเป็นเกียรติให้หน่อย
เอ้ย หลวงพ่อกวยครับ
เอ้า นาเล็ก
เล็ก
เล็กมานี่ลูก ยินดีกับพี่เขาหน่อย พี่เขาจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วไปพี่น้องกันรักกันไว้ลูกมาเออ หายหน้าไปหลายวันเลยนะเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่า
ไอ้ใหญ่ มึงกับกู ไปคุยกันข้างนอก
เล็ก
ได้
เล็กพี่ใหญ่
เดี๋ยวเล็ก
พ่อใหญ่ไปไหนไม่ได้นะลูก
ตะเล็ก
โบราณถือ
แพลว คุณพ่อคุณแม่
แหวนดีลูก
ผมมีธุระต้องไปทำ
ไม่ได้ลูก
เดี๋ยวพี่มา
ไม่ได้ ไม่ได้ลูก
รอพี่ รอพี่
ไอ้ใหญ่เดี๋ยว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 เฮ้ย ไอ้ยามไอ้สั้นตามอยู่
พ่อเล็กพ่อใหญ่ไปดูสิ
ผู้หญิงอะไรนี่มันเรื่องอะไรกัน
ดู ลูกทะเลาะอะไรกัน พ่อเล็ก
ไอ้ใหญ่ ตะเล็ก
รอพ่อก่อน อื้อหือ วิ่งแนบกันทั้งโคตรเลย เวลามาเชิญเรามา เวลากลับไม่เรียกกูสักคำหนึ่ง ไอ้ใหญ่รอด หรือว่า จะเป็นกูสักกะมัง เอออย่าไปคิดอะไรมากเลยนะเด็กนะอย่าไปคิดอะไรมากเลย ไม่คิดอะไรนะ โอเคแต่งงานเขาดีกว่าอะ กูจะไปแต่งงานกับเขา
กูไปด้วย
เขาไม่ให้มึงไป
กูไปได้
เขาห้ามผีเข้า
ผีเข้าได้
ไม่ได้
มึงก็อย่าขมิบสิ
กูพูดถึงเรื่องไปงานแต่ง อย่ามาหมกมุ่นหมกเม็ดมุ่นม่านจะเรื่องแบบนี้นะไอ้ที่ตาย
เป็นเพราะมึงใช่ไหม
ทำไมเหรอ
ไอ้เหี้ยนะตบกูไม่ปาณีเลย มึงไป
กูไม่รู้เรื่อง
มึงไปด่ามัน
กูไม่ได้ด่า
มึงเปล่า
ทำไม
เมียพี่ตั้ม
ตั้มไหน พี่ตั้มสอทอ
สอทอตั้ม สอทอแปลว่าอะไร
สอทอ
สอทอ
สมาชิกเทศบาล
ไม่ใช่
และแปลว่า
ช่างแม่ง
ไอ้ควายโง่ อย่ามายุ่งกับแพรวนะ
ไหนแพรว
นี่ไง
ฉันรักแพรว
แพรวไม่ได้รักคุณคุณมันเล็กไป คุณเล็ก
ถึงฉันจะเล็ก แต่เรื่องเหม็นกูยืนหนึ่งนะ
แพรวชอบ <laughs> อย่ามายุ่งกับแพรวออกไป
ฉันรักเธอ
แพรวมีพระนะ
ฉันไม่กลัวพระ
แพรวมีพระนะ ไปแล้ว
ของปลอม ปลอม
ถามเพื่อนมึงสิ
ว่า
มีบทกับเขาไหมล่ะ สะกิดกูยิกยิกยิก
มึงหันมาคุยกับกูบ้าง
แสดงว่าไม่ได้พูดทั้งคืน มีกลิ่นนะมึงอะ
ขนาดตายไปแล้วยังหล่อเลยตั้งแต่มีแม่อยู่สะพานปลาเนี่ย
จริงป่ะอ้าวหลอกไปอีก
นี่แม่อยู่สะพานปลาอันนี้ผัวอยู่บางละมุง
ผัวเป็นคนประมง ก็ยอมรับ ไปยังหลัก
ฉันรักแพรว
แพรไม่ได้รักคุณ
ถ้าวันใด
คุณเล็ก
เป็นวันแต่งงานของเธอ
คุณเล็ก คุณเล็กอย่า
จารุวิทย์ ถ้าวันใดจารุวิทย์แต่งงาน วันนั้น
คุณเล็ก
จะต้องมีคนตาย
ไอ้ทรราช
คนละเรื่อง
คุณเล็กฟังแพ้ก่อน คุณเล็ก คุณเล็ก